อยู่ข้างใต้นะเห็นก็
มาหาเนาะ
ไม่ได้หรอ
จัดการเรียบร้อยแล้ว นี่ แล้วโอ้โห สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel วันนี้เราจะมานอนสวนนะครับเราก็เลยพาท่านผู้ชมมาเล่นน้ำกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปรังสรรค์เมนูกันยามเย็นนะครับวันนี้เรามีเมนูเด็ดแน่นอนครับนะแต่ว่าตอนนี้ขอตัวอาบน้ำอาบผ้าก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเล่นน้ำเล่นอย่างกันก่อนนะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มจะตกแล้วนะครับ
น้ำเข้าปาก ฮะมาลงเล่นน้ำเอาเลย
ครับผม มาครับท่านผู้ชมเล่นน้ำด้วยกันถึงเวลาละยามค่ำยามเย็น
อ้าวสบู่ ไปตรงนู้นกันไปตรงนู้นกันสบู่ยาล้างผม
น้ำมันขุ่นน้ำมันขุ่นวันนี้เรามานอนกันที่สวนนะครับอ่า
มาที่สวน
บรรยากาศตอนก่อนที่มันพระอาทิตย์จะตกนี่มันสุดยอดเลยเนาะ
อ่าวันนี้นี่ท้องฟ้า สดใสขนาดเลยนะ
ครับวันนี้ท้องฟ้าสดใสครับ
แต่เดี๋ยวจะขอเล่นน้ำก่อนนี่เนาะ
แต่ว่าคืนนี้ฝนอาจจะตกก็ได้เหมือนแน่
วันนี้ก็อากาศช่วงเที่ยงมาเนี่ยก็โอเคนะถ้าเล่นน้ำนี่สุดยอดแล้ว
ครับ
แต่ตอนนี้ฝนมันตกแล้วไงตะกี้ฝนมันตกแล้วมันแบบ
<laughs>
อ่าแต่เป็นอย่างเข้าสวนอยู่
ครับ
เล่นได้เล่นได้
เล่นได้อ่า โอ้โห
โอ้มันเข้าม้วนกะ โอ้มันเข้าม้วนกะ
<laughs> เป็นจะได้บ้างครับท่านผู้ชม
ตัวแต่เจ้าก่อนเนี่ย แม่นก่อ
<laughs> น่าจะ
เอออันอันเอาเอาเอานั่นน่ะมาใส่ปากนี่เลยตัวไปเอาสีฟ้าน่ะมาใส่นี่เลย
<laughs> เดี๋ยวมันจะไหลเข้าอ่ะ
แตะแตะ เออเดี๋ยวมันดึงออกมากินเอง
เดี๋ยวมันออกมาแหมเดี๋ยวมันออกแหม ที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชม นี่ ดูท่านผู้ชมดูป่าหน่อยฮะ อืมเดี๋ยวผมจะให้ดูเนอะนี่นะ โอ้ เป็นจะได้พ้องครับท่านผู้ชม <laughs> เห็นปลากันแล้วใช่ไหมครับนี่ โอ้มีพุ่นตัวหนึ่งนะ นะครับ
ไหนมาหา
ปักตั้งหน่อย นี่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  เอออยู่ข้างใต้นะเห็นก็
มาหาเนาะ
ดู นี่ก็มีนะ
ปลากั้งเหรอ
ปลาน้อย
ปลาน้อยได้นักอยู่
เดี๋ยวผมมาเล่นน้ำมันเนาะ
อืมปลาน้อยได้นักอยู่
อันนี้เป็นปลาน้อยครับ อ๋อเข้าไปพุละ จริงๆปลากั้งเยอะนะครับแถบนี้เนาะ ตอนนี้เรามานอนกันยามค่ำนะครับน้ำหนึ่งกลับไปแล้วนะครับ
ตาเลินเหมือนนอน
ครับตาเลินมาให้นอนหวะมาค่ำ
ดึก
เขาเขาก็เลยมานอนกันสองคนครับ
อันมีนี่เห็นตวง
ไหน
นี่นี่หัวอยู่นี่เลยอันก็ อันก็
หลังจากคลิปนี้ไปรับรอง <laughs> หายแซบหมดแน่
หันก็หันก็หันหัวมันก็น่ะ
อืม
หันก็ หันหัวมันก็ตัวใหญ่ขนาดเลยตัวเนี้ย
อืม อ๋อ
เอาหัวเข้าไปละ เอาเบ็ดกล่องมาใส่เลยลุงบุญ หรือว่ามันทะลุกันเนี่ย
มันเป็นยัง มันทะลุกันแล้วมันน่าจะทะลุกัน
มันเข้าไปแล้วทะลุตรงเนี้ยเนาะ
น่าจะ
พ่อตรงนี้มันเป็นดินขานไงค่ะ
แม่นครับ
มันเข้าได้ทุกซอกทุกมุมเลย
ไปเดี๋ยวเราไปรังสรรค์ไปดูวัตถุดิบของเราก่อนครับว่าวันนี้จะมีอย่างก่อนพ้อง ดูให้ท่านผู้ชมใจขึ้นกันครับ
ลุงพูนลองมือจกได้ก่อนเนี่ย
ฮะได้กะ
ลุงพูนมือจกได้ก่อนเนี่ย
ได้กะ
เฮ้ยมันหายไปละ
ไหนเนี่ย
เออตัวเดิมนั่นแหละ จำหางไม่ได้สีขาวเลย
อ๋อ อ๋อ มันเข้าตรงนี้ออกตรงนี้
โอ้มันเข้าตรงนี้แล้วออกตรงนี้
นั่นแหละมัน
มันน่าลาโซหามปะ
<laughs> วัตถุดิบของเรายังอยู่ที่นี่อันนี้เอาไปแช่แข็งมานะครับโอ้ เราจะได้กินกี่โมงเนี่ยสฮะ <laughs> อันนี้คือเนื้อที่ซื้อมาเมื่อวานนะครับแล้วก็เอาไปแช่แข็งไว้นะครับ
ก้าวเด็กมาเข้ามาเมื่อวานเนาะ
เออ กะว่าจะเอามาฟีดไว้เออทางนี้ก็ดังไฟแบบนี้ครับตอนนี้ย้ายโต๊ะกับข้าวตรงนี้แล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาเต็นท์กางกันข้างบนนี่นะครับ เนาะ
นั่งกินโบนี่ก็ได้ลุงวุ้น
เออเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวมันจะตึก
นี่นั่งกินตรงนี้
ฝั่งกลางเตึกก็ได้เต็นท์อ่ะเต็นท์เดียวค่อยกลางอืม
กลางเลย เมาเดี๋ยวทางดึกแล้ว
ใครรับกัน
กลางได้
<laughs> ป้าอันเดียวคือใส่ห้ากางเต็นท์กันก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาจัดรังสรรค์เมนูเอ่ออย่างก็เนื้อของเรานี่ครับวันนี้เราจะทำเป็นเนื้อ เนื้ออย่างก็ใส่ฮะ
เมี่ยงเนื้อ
อ่าเมี่ยงเนื้อครับผม
แล้วก็หมูกระทะเนื้อ
อืม นี่ครับประมาณนี้
กระทะเนื้อเมี่ยงเนื้อกินได้หมด
ดูพักข้างหลัง อ่ะบรรยากาศเมื่อค่ำเมื่อคืนก็ประมาณนี้ครับผมไปเดี๋ยวเรามาดูกัน
ตอนแรกก็ว่าจะซื้อมาฉลองฮื้อน้ำหนึ่ง อย่างก็
เอ่อสอบเซตครับผม
สอบเซตน้ำหนึ่งก็แค่อยู่อยู่แต่ตาเลินบอกว่า
<laughs> ตาเลินมาให้อยู่ครับ
บิ๊กบันเตอร์ว่ะ
<laughs>
ตาเป็นห่วงหลาน
ตอนนี้ตอนนี้สายฮาได้ป่าครับ
ได้ละ
ไหน
อันนี้ลุงพูนบ้านลุงพูนของห้องป่าอย่างใส่ห้าห้องป่าขาวเนี่ย
ปลาขาวเนี่ยเยอะมากอ่ะปลานะ
ป่าขาวเหมือนกันเหรอ
ปลาสร้อย เยอะขนาดเลย
ไปใส่ห้าได้ละตัวเนี้ยตะเกีย
ตัวนี้ได้แล้วนะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อืมเออเนื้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 อตวงอ่ะ
เออนี่นี่นี่ อู้มีหำตวง เออเดี๋ยวมาวางหำตวงไปเอาไปจักขึ้นเลยจักขึ้นเลย
ไหนอ่ะ
อ่ะนั่นรู้มีไส้เดือนนั่นรู้เอาไส้เดือนไปใส่เลย
อืมอืม
ใส่เป็นกบเทเลย
ไหนอ่ะ
อยู่ตรงห้านาตะเกียดึงดึง
อืม
เอาเนอะใส่ห้าจะเทให้ดู
มันยาวเกิน
ใช่ป่ะนั่นนู้นนั่นนู้นอยู่ปลายมันละนั่นนั่นนั่นจะออกละ
ไหนไหน
อยู่ที่ปากก้างเหรอ
ปากกั้งนะ
เราไปใส่ถังอะใส่ถังอะ
ตัวน้อยเดียว
เออ
นี่แน่
ตัวน้อยกว่า ตัวใหญ่เขาแล้วที่ทำรูทมันมีไหนนะนี่ทางอยู่พุ่น
นี่แน่
ไหนได้หรอ
อืม
อันนี้ตัวน้อยนี่มันจะตัวใหญ่เขาแล้วเนาะ
อันนี้ตัวเล็ก ไม่ใช่
อ๋อตัวนั้นใหญ่กว่านี้
อืม ถ้าได้สักสิบตัวก็พอกินแล้วเนี่ย
เหม็นหางขาวแหละลุงวุ้นอ่ะหางสีเอี่ย
อืม
เหรอ เดี๋ยวเอาไปใส่ใหม่
มันมันมีแฮมตัวหนึ่ง อืมอย่างอยู่นี่
แต่เจ้ามาตาน อาบน้ำเดี๋ยวไปส่ง น้ำหนึ่งปิกบ้านเล่นกันมาได้เอาหากเนาะเสียดายเพราะว่าจะฮื้อนอมันขึ้นใหม่อ่ะลุงพล
โอ้อันนี้คือผัก อ่า ครับ
ฮื้อนอมันขึ้นใหม่เฮาเอี่ยมากินเอา
โอ้อันนี้นี่เก็บผักสดๆเลยครับ
นี่ เจ้าไป
อืม
สดของเต้
สดของเต้สดจากสวนครับ
นี่นะ
เป็นได้พ่อครับกับบรรยากาศกลางคืนครับมันก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเนาะ
มาทำความสะอาด
อืมมาทำความสะอาดในห้างมา
เพราะหญ้า ฝนตกสองสามห้าหญ้าขึ้นขนาดเลย
ครับ อันนี้เป็นผักของเรานะครับดูอ๋อ ผักของเราส่วนอันนี้เป็นเนื้อครับนี่
เนาะ
นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมดู
เออ
โอ้
เดี๋ยวจะซอยดูอะ
สีซีดไปหน่อยเดี๋ยวหั่นเป็นชิ้นชิ้นแล้ววางไปในถาดแล้วก็เดี๋ยวเขามานั่งกินกันครับ
นั่นละเดี๋ยวให้วูนุญาดีกว่า
ครับ
<laughs> ใส่แห่จะตำน้ำพริกใส่แห่
นี่เป็นจะได้ครับอันนี้คือเรียบร้อยแล้วครับจัดการเรียบร้อยแล้วครับอันนี้เราจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆไปเนี่ยดูเนื้อครับดูมีเส้นมีลวดมีลายเลยครับนี่นะ อ๋อ
คือ จะกินแต่คืนละรอ
ครับ
น้ำหนึ่งก็ค่อยมากินโต้ยวะไอ้ว่าเออรอน้ำหนึ่งพอวันพอถึงมาถึงวันนี้ตาเลินผู้นอน
ครับ <laughs> ตะเลินตะเลินสั่งห้ามครับว่ามาให้นอน
อ่าเพราะว่า ห้องน้ำก็ไกล
ครับ
แล้วน้ำหนึ่งเป็นคนไอ้
ขี้กัว
ขี้กลัวกลัวความมืดเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ตาเลินบอกว่าปิกบ้านเดี๋ยววันผูกก็ฮือลุงพูนไว้ฮือน้อยหนึ่งแล้วก็ใครอยากกินเพราะ
อืม ครับ
น้ำหนึ่งก็ชอบกินเนื้อเนื้อที่ย่างนะคะ
ชอบชอบเนื้ออยู่ครับเราย่างเป็นแผ่นใหญ่ๆเนี่ยแล้วเอามาหั่นหั่นหั่นเป็นสามชิ้นแล้วก็ม้วนกินกับเนื้อผักสลัดเนี่ยครับผักสลัด
เจ้า
เสร็จแล้วก็จะมีน้ำจิ้มสามรสของเราครับ
เจ้ากำลังตำ
ใส่ฮะกำลังโขลกพริกโขลกเอ่อเกลืออยู่นะครับ
กำลังตำอยู่ เจ้าอ๋อเดี๋ยวจะเข้าตา
แล้วก็กระเทียม อันนี้ก็เป็นเนื้อ เนื้อส่วนนี้ยายคำบอกว่าเดี๋ยวเหลือให้ยายน้อยเนอะยายจะเอาไปแกงใส่ผักกาดอย่างสักอย่างนี่แหละครับ
เอาไปอย่างค่ะ อ๋ออยากให้กินเก่งจิ้นควายใส่ผักกาด
ครับแม่นครับ
แต่วันนี้มามีอ่ะผักกาดลองกิมอ่ะติดติดก้านใหญ่ๆที่ลุงพูนไปหาไอ้คำใสอ่ะน่ะ
อ๋อต้องไปกินที่อ่างขางครับผม
ที่อันนี้เออมันต้องอันนั้นเก่งใส่ผักจิ้นควายมันต้องเป็นอันนั้น
อ่าแม่นครับ
ยายคำว่าเอาอย่างก็ได้ผักอย่างก็ได้ว่ะ ลืมซื้อผักกาดยอดมาผักกาดกวางตุ้งอะเนาะ
<laughs> แต่ว่าวัตถุดิบเอ่อพรุ่งนี้เช้าเนาะอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วครับเอ่อแต่บอกว่าเป็นอย่างเนยนะก็ต้องไปลุ้นกันเองครับ
อ๋อ อ่ะขอตัวตำก่อนเนาะเสียงมันดัง
อ่า ไป อันเดียวเขาโขกเอาอย่างเซ็ตแล้วเดี๋ยวเขาไปนั่งกินกันดีๆครับท่านผู้ชมนี่นะ โอ้โหฝนตกใส่ฮะเนี่ยใดดีนี่
เจ้าฝนตกนะคะลุงพูนก็เดี๋ยว้
โอ เป็นยังไงบ้างครับกับบรรยากาศฝนตก
คุณเมาจ้าน่ะเขาซอป่าอยู่ฮัลโหล
อ๋อ มา
จะย่าง
กินดิบได้ก่อน
นะ
<laughs> ไออย่างนี้อย่างต้องอี้เลย
มันล้มค่ะ
โอ้ตอนนี้คือลมพุบพับพุบพับพุบพับแน่นอนครับผม
กำลังตกเลยอ่ะลุงพลยูนี่ไปหน่อยอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวบังเหอะ
อ่า
นี่ กระทะยังฮ้อนเลยครับ
มันเป็นอย่างค่ะ
นี่เดี๋ยวเราจะย่างแบบ
เราเราเรามีอารมณ์พร้อมฝนนี่แหละ
<laughs> เดี๋ยวเราจะย่างอันแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเอามา หั่นบ่ต้องย่างสุกล้ำนะฮะ เอาแค่มีเดียมมีเดียมพอครับ
นะ ได้ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะเอามาหั่นบนเขียงนี่ครับ แล้วก็จะเอามาใส่ห่อพักนี่ครับ ห่อพักก็มีสะระแหน่มีโอ้หลายอย่างครับ เสร็จแล้วก็มีน้ำจิ้มสามรสของเรานี่ครับนี่
นี่แหละ
อืมโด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  หอมชุยเลยครับท่านผู้ชม
เราจะ
ขอห่อให้ลุงพลก่อนได้ก่อน
<laughs> ได้แล้วแต่ลุงมูลจะกินเลยก็ได้เอา
อืมนี่นะ
เอาย่าได้เอาวางบนนี้เอา วางบนนี้ก็เอา
อ๋อ นี่นะครับนี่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 เอาอันนี้วางครับ
จัดการเองแล้ว ตามสบาย
อ๋อเสร็จแล้วก็อันนี้วางครับ เสร็จแล้วก็อันนี้ราดไปนิดหน่อยครับ อืม
พอกะ เดี๋ยวม้วนเถอะ
ม้วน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 
ฮ้อนขนาดนั้นน้องมน
อืมฮ้อนแล้วลุงลิ้นลุงพูนด้านหมดแล้ว โอ้ลมแรงมากเลยครับท่านผู้ชม เออเป็นยังไงพ่อครับ นี่มันต้องมีขายกันนะฮะ
เมื่อใดก็อุ้ยมันดีนะคะ
ฮะ
เป็นตัวอย่างที่มาดีค่ะ
จ้ะ
เจ้าเดี๋ยวเมียขอย
อืม อืม
เป็นไง
อืมควันเข้ากระตา
<laughs> หน้าเออบาปกรรม
อืม อร่อยครับท่านผู้ชมนะ เผ็ด จำบอกไว้ก่อน แต่มันต้องย่างสุกแล้วเหนียว
โอเคโอเค
แค่ลงมาเจาะแล้วก็ปิ้นพริกกับ
โอเคโอเคโอเคได้ได้ค่ะ
จบข่าว มันนี่มันเหนียว
ได้ค่ะได้ได้ได้
ใจลงพูนนี่แค่ห่อดิบๆแบบนี้
ได้ค่ะได้ค่ะ
อืม อืม
เสียดายอ่ะ ขิงขิงใส่ห้าชอบเอาเนี่ยแล้วก็ซอยขิงใส่ <laughs> อู้มาได้ บอกแล้ว มันต้องหั่นเห็นหน่อยงานลงมูลมาหั่นลูก
ปักท่านผู้ชมเดี๋ยวเป็นอย่างกึ่งนะครับอืมไหวแล้ว
โอเค
อืม
เริ่มซาละเริ่มซาละ
อืม ฝนหนุ่มซาครับ เดี๋ยวเราคือใส่ห้าห่อครับ นี่เอาวางแบบนี้เลยโอ้นักเกินเอาออกหน่อย <laughs> คำเดียวคำมันจะใหญ่ นะเพราะว่าเดี๋ยวมีขนมเส้นนะครับ
อ่ะขนมเส้นอยู่ไหนค่ะ
นี่ ขนมเส้นอยู่ฝั่งนี้ครับนี่หมอบอยู่ฝั่งนี้ อ่า
ติดมือดีเหี่ยนะ
ว้าวต้องมือจุ่มต้องมือจุ่มน้ำ
มานะ
อ่านี่ครับจากนั้นห่อเลยสา พอละพอละ
อ่า
อืมเนี่ย
น้องมูจะกินมดคำนี่เลยกันเนี่ย
จุ่มหมดคำนั่นแหละห่อดีๆห่อดีๆ
เวอร์ไปก้า
แต่ลุงพูนบอกว่าเอาเนื้อน้อยๆหน่อยอ่ะ
มา อ่า
เออ เออนั่นแหละครับ อืม
อ่าเออ
เออ
ผักสดอ่ะ
<laughs>
จำตรงนี้ จำตรงนี้ อ่านั่นแหละตรงนั้นแหละ
ทำโมยเตอะท่านผู้ชม
<laughs> นึกว่าจะกินได้ก่อน
เดี๋ยวเข้าปากจะได้นี่ ฮัดเด้อ
ครบเกินก็เลย
อืม มา น้อยโซะๆละ อ่าจัดกันครับ อือหือ อืม อืม อืม
อืมไปอู้ด้วย ฟังสายฮะอู้ก่อน ลุงมูนอ่ะเป็นคนเนี้ย ถ้าไหนมากก็กินง่าวกินเซอร์
อืม อืม
<laughs> มานอนสวนนี้แล้วฝนตกเห็นหมดค่ะ
ช่วงนี้พายุเข้าครับ อืมจบเลยครับ
บางพื้นที่ลุงพูนปิ๋วเลยอ่ะใส่ฮาดูอ่ะตังอีสานตัง
อืม
ตังภาคใต้เขาแล้วน้ำท่วมไปแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ตอนนี้อีสานกับภาคเหนือเนี่ยจะโดนในพายุเข้า
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเมื่อค่ำเมื่อคืนครับฝนตกเสียงอาจจะดังก็ต้องขอสุมาอภัยด้วยนะครับเนาะ โอ้โหอันนี้อันนี้เป็นสลัดต้นนะครับ จะม้วนกินกันอีเลยเนาะ เอาขนมเส้นวางครับ แล้วก็ตัก น้ำจิ้มของเรานี่แหละ เออใส่ห้ามได้ซอยจีน
อืม เจ้าจีนอยู่
เอาค่ะ
นี่จีนนี่หนุ่ม
อ๋ออันนี้ค่ะ
อ่าแต่ฮะนั่งหนุ่มละ
อ่าได้ก็ใส่ห้าวก็
เอาเลยค่ะ
นะครับเสร็จแล้วเราก็จะห่อกันแบบนี้นะครับ เวลากินพวกเมี่ยงพวกอย่างนี้นะครับมันต้องมันต้องกินคำใหญ่ๆครับ มันถึงจะอร่อยนี่ ไข่จำน้ำจิ้มมาแซ่บขนาดนี้
หมูกระทะนะสายฮาชอบกินนี่ค่ะ ถั่วน้อยหมาใจถั่วลันเตานะคะถ้าถั่วลันเตากลิ่นจะแห้งแต่ถ้าถั่วน้อยจะออกหวาน
ถั่วเขียวครับ
แต่นี่น้ำแห้งเลย
ถ้าแห้งๆแบบนี้มันต้องหั่นแบบชิ้นเล็กๆแบบนี้เป็นฝอยเป็นฝอยแบบนี้ครับ แล้วเอาไปห่อกับไอ้สลัดครับ แต่สายฮานี่ชอบกินเอ่อ ออกแนวซุกี้ครับผม
ใจสายฮาชอบมี ซอสมะเขือเทศ
อืมคุณชอบกินเป็นอ่าเหมือนเนี่ยเหมือนเหมือนเมี่ยงน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ประมาณนั้นครับ หรือว่าน้ำจิ้มสามรสนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเนื้อนะครับ วางไว้เนี่ย เสร็จแล้วก็เอาพวกขนมเส้นปุ้นน่ะ <laughs>
เอาวางบนเตียงคือลุงพล
อ่าวางบนเขียงเลยอ่ะ
เรื่องกูมันเปื้อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวถ้ามันเหลือบนผูกเขายังกินต่อได้อ่ะ
อืม
เอามาสองโล
เสร็จแล้วก็น้ำจิ้มครับราด
เอามาสองโลลุงพลเขากินมาหมดหรอก
อืม
<laughs>
เสร็จแล้วก็ห่อครับ
ลุงพูนชอบเลยนะแบบเนี้ย
ชอบครับมันเนี่ยมันอร่อยนะเวลาเนี่ยต้องกินคำใหญ่ๆครับ
อืม
ถ้ากินคำน้อยมันก็บะล้ำเนาะ เนี่ย อืม
จะอู้เด้อเดี๋ยวแกน
อืมเนาะ มันสวยเลยนะครับเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยว่าพักรวนเนาะ
น้ำจิ้มนี่มันเป็นน้ำจิ้มพริกฮอตเนาะ เผ็ด
น้ำจิ้มนี่ท่านผู้ชม
มันจะมันจะร้อนปากค่ะมันจะว่าเผ็ดนะมันร้อนปากขนาดเลย
อืม
มันปิ้นเนาะ
มันปิ้นได้อยู่ ถ้าเอาไปยำมันก็บะลำนะ ถ้ามันแห้งๆนี่มันต้องใส่เนื้อเยอะครับเนาะ ใส่น้อยเดียวพอ
มันเคี้ยวยากอ่ะ
เกี๊ยวเนี่ยเริ่มเท่าละเปรี้ยวพอดีละ
เคี้ยวมาดี
อืม
แต่มันจริงนะคะเวลาเราเอาเนื้อจนสุกเนี่ยเหนียว
เหนียวครับ
มันเหมือนใช้ตุ๋นเนาะ
มันที่ตุน
ถ้าตุ๋นนี่มันจะเปื่อยอยู่
เพราะฉะนั้นอ่ะกินดิบดีกว่าครับกินดิบนี่มันจะมันจะนุ่มมากเลย
แม่ง
<laughs> มันเปื่อย อืม
ใส่ห้ามันก็กินดิบเลยนะคะ หมูควายวัวปลาอย่างเงี้ยมันเคยกินดิบเลย ตั้งแต่มาเจอลุงเด่นนี่แหละ <laughs> ลุงตอนนั้นไปกินที่ไหนที่ลุงเด่นนั่นเนาะ อ่า ลองกินดูสันในค่ะครั้งแรกในชีวิตเลย
เหรอ
หวานหวาน
อืม
ตั้งแต่ในฮั่นย่าม ใส่หายย่ามขนาดเลยตั้งแต่ฮั่นนะตั้งแต่ฮั่นมาลุงพงก็ซื้อกินตลอด <laughs> คือ
แซลมอนนี่นะครับผมจะบอกไว้เหอะ แซลมอนที่เป็นตัวหรือว่าเป็นชิ้นเนี่ย
ก็มาเลยนะ
เอามาซ่าครับลำซ่าเหมือนกุ้งเต้นเนี่ยลำกว่ากับวาซาบิเยอะครับลองดู
อืม เครื่องมันนักลูก
ครับ
มันเหมือนตำแซลมอนไง
อันนี้อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่บางคนก็อาจจะชอบกินกับวาซาบิเนาะ กินกับซอสอย่างเงี้ยครับ
มาใจ วัฒนธรรมของไทย การกินการอยู่ของไทยรสชาติจัดจ้านลุงพล
ครับ
พอเอาแซลมอนมายำแซลมอนมาตำ
อืม
แซลมอนมา ห่า
มันถูกปาก
เอามาดองเนี่ย มันถูกปากของคนไทยไงค่ะ มันก็เลยแบบ ว้าวตลอดเลยเนาะ
ครับแม่น
ถ้าเรามาลองทำในเมนูของท้องถิ่นแบบเนี้ย มันอร่อยไงลุงพล
อืม
เพราะว่ารสชาติของเรามันเป็นแบบนี้ไง
ครับครับ
แซ่บ
ต้องถึงถึงอ่ะ
ๆแม่นแล้ว เครื่องถึงๆค่ะ
ถึงไหนหัว
อู้อู้มาชัด
<laughs> ฝนฝนก็มาปล่อยๆเนาะ ผมว่าคืนนี้น่าจะทั้งคืนนะครับ
ดีแล้วค่ะ
ประมาทมาได้เรากางเกงขายาวไว้อยู่ <coughs> เพราะว่าเคสเมื่อครั้งที่แล้วครับ ไอ้น้ำขึ้นทั้งสองฝั่งเปียกหมดตื่นเช้ามันสั่น
อืม ลำนี่ใส่ฮะเอา ไซส์ฮะท่านมาลงทุน
ใช่ยัง
ผ้าขนมิ้งอ่ะ
อ่า
มันจะผ้าขนมิ้งเป็นผ้าผ้าซื้อจากไออันนี้มันใช่ขนมิ้งนะ ซื้อจากไอ้แม่สายแหละ
อืม
แต่ว่ามันจะเป็นหนาๆหน่อยอะมันคล้ายๆขนแกะแต่มันไม่ใช่ขนแกะนะคะมันคล้ายๆ
ครับ
แต่นี่อย่างหนาเลย
ขนงัว
อย่างหนา
<laughs> อืม
ไซส์พันไอไซส์พันหนึ่งอ่ะพันพันสองอ่ะประมาณราคาพันสองอ่ะยังหนาเลย วันนั้นเอาราคา สามร้อยห้าสิบมาลูก <laughs> ที่เอาไปซื้อแม่สายสามร้อยห้าสิบน่ะ ลุงพูนจัก ไปซ้ายใส่ห้าก็จักมาขวามาต่อ
หนาว
สองคืนอ่ะ
อยู่ผ้าห่มกัน
สองคืนเนาะ
สองคืน
กะ
คืนเดียว
กะว่า
คืนแรกคืนที่สองคืนที่สองก็เอามา
กะว่าจะมาหนาวไอ้ลูก
อันเดี๋ยวขอตัวกินกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะรับจะนอนก็ว่ากันทำกรรมครับ
แล้ว
อืม
เนื้อเนี่ย กินได้หลายอย่างนะลุงพูน
อืม
เอาแล้วที่เราเอาไปซอยพริกซอยไอ้
อืม
กระเทียมเออลุงพูนยังขาดกระเทียมสดอ่ะแต่ว่าใส่ฮาต่ำใส่ในนี้ละ
อืม
ที่เราซอยพริกแล้วก็กระเทียมสดอ่ะ ที่ทำแบบนั้นก็อร่อยขนาดเลย ยาก
นี่ตอนนี้เราสุมไฟไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนทางนี้เคลียร์เสร็จซับเรียบร้อยหมดแล้วครับนี่ ก็ตรงนี้ก็เป็นที่นอนครับเราส่วนหลอดไฟตรงนี้ก็เปิดทิ้งไว้ครับ ตอนนี้สายฮาน่าจะนอนแล้วครับไปเดี๋ยวเราเข้านอนกันแล้วเนาะฝนตกครับท่านผู้ชมตอนนี้นะ ข้างนอกฝนตกแล้วก็ ไปเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าดีกว่าสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็สายฮาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ คลิปหน้าเราจะต้องมีเมนูเด็ดๆแน่นอนครับเนาะ จะเป็นเมนูอย่างนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีครับ สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับไปแล้วครับ จะนอนละ ปิดไฟก่อนเนาะ
<laughs>